ต่อไปค่ะ ตอนที่ 5 นะคะ กับความสุข เรากลับมากับตอนที่ 5 ใน Happy Recipe นะคะสำหรับสูตรความสุขของเรากันนะ ตอนนี้จะมาคุยกันถึงการสร้างความสุขขึ้นมาใน 4 มิติเลยนะ ตอนนี้เขามีหนัง 3D กันนะคะหมิวก็จะให้ 4D เลยในการสร้างความสุขกันขึ้นมานะคนเราค่ะจะรู้สึกเติมเต็ม มีความสุขสนุกสนาน happy แล้วก็มีพลังชีวิตอย่างล้นเหลือเหลือเฟือได้ทุกๆวันเนี่ย จะทำอย่างนั้นได้ยังไงนะคำตอบค่ะ ถ้าเราสามารถจัดการความสุขทั้ง 4 มิตินี้ได้นะคะ คำตอบก็จะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราเลยนะ มาดูกันว่า 4 มิตินี้คืออะไรกันบ้างนะคะ 1 ค่ะ สุขกาย Happy Body ความสุขนะคะจะอยู่ในเลเวลของ Physical ค่ะ ก็คือความสุขในระดับร่างกายของเรานั่นเอง เป็นการใช้ชีวิตค่ะเพื่อให้อยู่รอด ทำให้เราสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเรา ไม่ว่าเราจะอยากกิน อยากจะเดินทาง อยากจะตอบสนองความสะดวกสบาย สามารถตอบสนองตั้งแต่ความต้องการ ขั้นพื้นฐานในชีวิตไปจนถึงการมีชีวิตที่มีคุณภาพนะ การมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ มีสุขภาพจิตที่ดี หน้าที่การงานที่ดี รวมไปถึงการหาความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ คนที่บรรลุความต้องการในมิตินี้นะ จะชอบออกกำลังกาย ตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง แล้วก็มีความกระตือรือร้นในทุกๆวันอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็มุ่งมั่นกระตือรือร้นในการทำงานค่ะเขาจะรักษาสมดุลของ2อย่างนี้ได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวหรือว่าชีวิตการทำงาน หรือบางคนเขาก็จะผสานมันเข้าด้วยกันค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมีความสุขทางด้าน physical level หรือว่า happy body นี้นะ ก็ต้องอย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ เพราะฉะนั้นในมิติแรกค่ะ ถ้าอยากจะมีความสุขมี happy body นะคะ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ และเดี๋ยวอีก3มิติเราก็มาเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปค่ะ ไปดูแลตัวเองกันนะ บ๊ายบาย